สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะใช้เวลา 15 นาทีค่ะ ในการโทนนิ่งกระชับตัว leg ของเรานะคะ ก็คือเน้นขาก้นนะคะ แล้วก็ยังได้คาร์ดิโอ burn แคลอรี่รัวๆไปเลยค่ะ ภายใน 15 นาทีเองค่ะ วันนี้ใช้เวลาไม่ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นเพื่อนๆ warm up ไปกับแจก่อนนะ ท่าวันนี้นะคะจะเป็นท่าที่ไม่ได้ซ้ำกันเลยด้วยค่ะ เพื่อนๆเล่นตามแจได้สนุกๆเลย และที่สำคัญนะคะ ใช้เวลาแค่ 15 นาทีเองค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะ burn แคลอรี่ได้เยอะๆเลยค่ะ แถมยังผสมเอาเวทเทรนนิ่งเข้ามาในเซตนี้ด้วยนะคะ ทำให้เราสามารถกระชับกล้ามเนื้อ พร้อมๆกันกับเผาผลาญแคลอรี่ แล้วก็เผาผลาญไขมันไปในเวลาเดียวกันเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกว่ายังไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะ repeat เซตนี้ได้อีก 1-2 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ warm up ไปกับแจก่อนนะคะ เตะขามาทางข้างหน้า แล้วก็เตะขาไปทางข้างหน้าค่ะ เป็นซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ เป็น front kick มาแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการ warm up กล้ามเนื้อก่อนนะ เตะมาสูงๆได้เลยค่ะเพื่อนๆ โอเค warm up ร่างกายนะคะ ขยับตัวไปมาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บิดนะคะ บิดเอวไปทางซ้าย บิดเอวไปทางขวาเลยค่ะ ให้ตัวกล้ามเนื้อ core body แล้วก็ตัวกล้ามเนื้อที่เป็นเอวนะคะ แล้วก็แขนเอยนะคะ ได้มีการทำงานค่ะ เราจะค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายขึ้นมานะคะ บิดไปซ้าย บิดไปขวา เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเลยนะเพื่อนๆ โอเค บิดไปนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆชูนะคะ reach นะคะ ไปทางด้านฝั่งตรงข้ามค่ะ เพื่อนๆ เป็น arm reach ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ reach ไปนะคะ ซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะ เราจะรู้สึกตึงๆนะคะ ที่สีข้างนะคะ แล้วก็เอวของเราค่ะ บิดออกไปนะคะ บิดตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ บิดตามไปด้วยนะคะ ชูแขนขึ้นไปสูงๆเลยนะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเรา warm up กันสักนานนิดนึงนะคะ แม้ว่าวันนี้จะสั้นๆนะคะ ในแค่ 15 นาที แต่ว่าเราก็ burn แคลอรี่ได้เหมือนกัน แล้วก็กระชับกล้ามเนื้อที่เป็นขานะคะ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ เราจะ tap ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ tap แล้วก็ชูแขนขึ้นไปสูงๆค่ะ เป็นการ warm up ตัวข้อต่อต่างๆนะคะ warm up กล้ามเนื้อต่างๆค่ะ แล้วก็เปิดนะคะ แขนไปทางด้านหลังค่ะ เปิดปิดเป็น chest opening แบบนี้เลยนะ ทำไปด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ทำต่อเนื่องไปเลยนะ warm up ไม่จำเป็นจะต้อง พักในระหว่างท่านะคะ ทำต่อไปเลยนะ บริหารกล้ามเนื้อหลังนะคะ โดยการดึงตัวแขนลงมาค่ะ ทำเหมือนเราจำลองเป็น lat pull down แบบนี้ค่ะ เราจะดึง arm pull down ลงมาแล้วบีบหลังบีบสะบักเอาไว้มากๆนะคะ จริงๆวันนี้นะคะ การเล่นเซตนี้ของเราช่วง warm up ก็เป็นการคาร์ดิโอให้เพื่อนๆแล้วค่ะ มองว่าเราสามารถที่จะโทนนิ่งกระชับกล้ามเนื้อได้นะคะ แม้เราจะทำที่บ้านนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์เพียงแค่ดัมเบล ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นตามโปรแกรมไปนะคะ บวกกับการทานอาหารที่ดีนะคะ ทานโปรตีนให้ถึง และก็เล่นคาร์ดิโอด้วยนะคะ ประกอบกับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เราก็สามารถมีกล้ามเนื้อที่โทนนิ่งแล้วก็กระชับได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะ warm up ไปตรงนี้นะคะ squat ลงมาค่ะ จะขอตรงนี้อีกนิดเดียวนะ แล้วเดี๋ยวเราตามไปเล่นในเซตแรกกันค่ะ จะจบแล้วนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ ท่า Goblet Squat นะคะ เป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้อหลายส่วนมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเริ่มต้นนะคะ เล่นกับแจในท่านี้ให้เป๊ะก่อนนะคะ ถ้าเราเป๊ะในท่านี้แล้วเนี่ย ต่อไปเวลาเราลงไปเล่นท่าที่ยากขึ้น หรือว่ามี modification มากขึ้น เราก็จะทำได้ถูกต้องค่ะ ท่า Goblet Squat นะคะ เป็นท่าที่แจเนี่ยจะเอาไว้สอนนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับแจเยอะมากๆ เพราะว่าเป็นท่าที่ได้ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วน ข้อต่อต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ต่างๆเนี่ย มันก็จะทำงานได้ดีมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำได้ถูกต้อง เราจะรู้สึกปวดก้น แล้วก็เกร็งที่ต้นขามากๆเลย เดี๋ยวเราเล่น Goblet Squat แบบนี้ไปกับแจนะคะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะแจก็มีแจกโปรแกรม 30 วัน Work It The Series ให้ฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปใน LINE แอดนะคะ fitfoodfriendly มีแอดข้างหน้านะคะ แล้วก็ขอเข้ารับโปรแกรมได้เลยค่ะ จะมีแจกให้ฟรีนะคะ ไม่เสียเงินเลยค่ะ ถัดมาคาร์ดิโอกันต่อด้วยนะคะ ในการเล่น squat floor touch แล้วก็ calf raise นะคะ บริหารกล้ามเนื้อน่องด้วยนะคะ ยิ่งท่านี้เพื่อนๆทำเร็วๆทำต่อเนื่องไปนะคะ จะยิ่ง burn มากเลย squat ย่อตัวลงมาแล้วชูแขนขึ้นไปพร้อมกับกระดกปลายเท้าขึ้นมาด้วยนะคะทำต่อเนื่องไปเลยนะทำทีละข้างก่อนนะคะเพื่อนๆทำไวๆได้เลย แล้วก็ย่อตัวลงมา squat นะเพื่อนๆ สลับข้างบ้างนะคะ มาค่ะ แจขอตรงนี้นิดเดียวนะ ย่อแตะเขย่งนะคะ ย่อแตะเขย่ง ชูแขนขึ้นไปสูงๆนะ ในระหว่างพักนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำย่ำเท้าอยู่กับที่ได้นะคะ เพื่อเป็นการรักษา heart rate ของเราเนี่ยให้มันยังต่อเนื่องอยู่นะคะ ให้มันยังมีความสูงนะคะ แล้วก็เราจะได้มีในตัวที่เป็น fat burning zone นะคะ เดี๋ยวต่อไป alternate floor tap ค่ะ ก็เป็นการคาร์ดิโอผสมไปด้วยนะคะ ในเซตนี้จะบอกแล้วนะว่าเป็นคาร์ดิโอ HIIT ผสมกับการเล่นเวทขาค่ะ วันนี้เนี่ยทั้ง burn ทั้งกระชับในคราวเดียวกันไปเลยค่ะ tap ข้างหน้ามาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีตัวชันที่สูงนะคะ สามารถที่จะ tap มาด้านพื้นปกติได้ค่ะ แต่ว่า key สำคัญคือ tap ให้ไวค่ะเพื่อนๆ ทำต่อเนื่องไปแบบนี้เลยนะ กลับมาถือดัมเบลนะคะ เราใช้ดัมเบลหนึ่งข้างเหมือนเดิมทำตัวย่อลงมาเป็น squat แล้วก็ไขว้ขาไปทางข้างหลังเป็น curtsy นะคะ ไขว้ไปทางซ้ายค่ะ แล้วย่อกลับมา squat ใหม่ แล้วก็ไขว้ไปทางขวาค่ะเพื่อนๆ ทำแบบนี้สลับไปจนครบเวลาค่ะ ย่อตัวลงมาหายใจเข้า ขึ้นไปปุ๊บไขว้ขาหายใจออกค่ะ ย่อลงมา ท่านี้เนี่ยโดนกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ก้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ย่อมาให้หัวเข่าเนี่ยเกือบที่จะติดพื้นได้เลยนะ เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆจะขออีกนิดเดียวนะคะ ใกล้จะจบเซตนี้แล้วนะคะ มาค่ะย่อลงไป ตามมองตรงไปข้างหน้าถือดัมเบลเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านนะเพื่อนๆ ขออีกทีเดียวค่ะ squat ลงมาเลยค่ะ โอเค เยี่ยมไปเลย burn แคลอรี่กันต่อเลยนะคะเพื่อนๆกับท่านี้ค่ะ jumping jack ท่านี้เนี่ยเราจะกางแขนออกไปทางด้านข้างก่อน แล้วก็เราจะชูแขนมาทางด้านหน้านะคะ เป็นท่าที่ยากขึ้นจาก jumping jack ธรรมดานะคะ เป็น jump arm jack แบบนี้ค่ะ ซ้ายแล้วก็มาข้างหน้า ซ้ายขวามาข้างหน้าค่ะ กระโดดต่อเนื่องไปด้วยกันนะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบ active นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำ active นะคะ เราก็จะ burn แคลอรี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะใช้กล้ามเนื้อได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาค่ะ กระโดดรัวๆกับแจแบบนี้ไปก่อนเลยนะ ขอนิดเดียวค่ะเพื่อนๆใกล้จะจบในท่านี้แล้วนะคะ มาค่ะ แคลอรี่ต้อง burn ค่ะ ไขมันต้องกระจายค่ะ เล่นไปด้วยกันเลย สลับมาเวทเทรนนิ่งกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ จะขอให้ใช้ดัมเบลหนึ่งข้างนะคะ วางเอาไว้นะคะ ตรงบริเวณบ่าแบบนี้ค่ะ ถอยเท้าไปทางข้างหลัง แล้วพอเราดันตัวกลับมา เราจะทำเป็น shoulder press คือชูดัมเบลขึ้นไปสูงๆค่ะ ท่านี้เนี่ยต้องอาศัยการ balance แล้วก็ compound movement เหมือนกันนะคะ ก็คือเราจะดันเท้าของเรานะคะ ย่อไปให้เกือบติดพื้นได้เลย แล้วตอนกลับมานะคะเพื่อนๆ ตามองไปข้างหน้าเกร็งหน้าท้องไว้ แล้วดันดัมเบลขึ้นไปสูงๆเลยนะคะ มือเนี่ยเราจะกางออกไปทางด้านข้างเพื่อรักษา balance ค่ะเพื่อนๆ ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าจะวางดัมเบลเอาไว้นะคะ ตรงบริเวณข้างใบหูหรือหลังใบหูนะ ดันขึ้นไปสูงๆเลยค่ะ แบบนี้เลย สลับฝั่งบ้างนะคะเพื่อนๆจะได้ balance กันนะคะ switch side ไปเลยค่ะทำอีกข้างเดียวแล้วเดี๋ยวจะจบแล้วนะ โอเค เยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะเพื่อนๆ เราจะมาทำเป็นท่า Bulgarian Split Squat กันบ้างค่ะ หรือว่าตัว Feet Elevated Lunge นั่นเอง จริงๆ ถ้าท่านี้นะคะ ใครมีกล่องนะคะ หรือว่าเก้าอี้ สามารถที่จะวางเท้าของเราเนี่ยบนตรงเก้าอี้ได้นะคะ เพื่อจะสร้างความ challenge ให้กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้ารับน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าพื้นของมันเนี่ยยิ่งสูง เราก็จะยิ่งรู้สึกท้าทายมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีจริงๆทำเป็นท่า lunge กับพื้นได้เลยนะคะ ย่อตัวลงมาค่ะเพื่อนๆ พยายามโน้มตัวมาทางข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้ดัมเบลเนี่ยเราถือในมือทั้งสองข้างไว้ค่ะ ย่อตัวมาทางข้างหน้าจะยิ่งโดนกล้ามเนื้อก้นมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ และให้เท้าข้างหลังเนี่ยตั้งฉากขึ้นมานะคะ เปิดปลายเท้าข้างหลังขึ้นมาไว้นะ ย่อลงมาขึ้นปุ๊บ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ หายใจออก ตามองไปข้างหน้าเลยนะ จะขออีกทีเดียวค่ะ เดี๋ยวสลับข้างมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆจะจบแล้ว โอเค เดี๋ยวสลับข้างเลยนะคะ ต่อเนื่องกันไปเลยนะคะกับ forward lunge แล้วก็ hammer curl ค่ะเพื่อนๆ ท่านี้เนี่ยเราจะโดนกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้าไปเต็มๆเลยนะคะ ก้าวเท้ามาทางด้านหน้าค่ะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องก้าวมาไกลมากนะคะ ถ้าเกิดก้าวมาไกลมากเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้ามันจะรับน้ำหนักไม่ได้เยอะนะคะ ก้าวมาจนพอรู้สึกว่าต้นขาทางด้านหน้าของเราเนี่ยมันมีการตึงแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้ามันจะรับน้ำหนักไม่ได้เยอะนะคะ ก้าวมาจนพอรู้สึกว่าต้นขาทางด้านหน้าของเราเนี่ยมันมีการตึงแล้วก็รับน้ำหนักอยู่นะคะ จังหวะกับที่เราก้าวมานะคะ ให้เพื่อนๆเฟล็กนะคะ ตัวแขนของเราหันฝ่ามือเข้าหาลำตัวค่ะ เป็นการ target กล้ามเนื้อต้นแขนทางด้านหน้าด้วยค่ะ ทำแบบนี้ซ้ายขวา แล้วก็ชูนะคะ ตัวดัมเบลนะคะ ขึ้นมางอขึ้นมาพร้อมๆกันเลย จะขออีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวไปต่อท่าถัดไปกันเลยนะ มาค่ะ ในท่านี้นะคะ เพื่อนๆกระโดดตบต่อไปเลยนะคะ เราจะ บริหารกล้ามเนื้อ burn ไขมันกันรัวๆค่ะ คาร์ดิโอไปเลยด้วยกันนะคะ ใครไม่เหนื่อยเซตนี้ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ กระโดดเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ยังได้ target กล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้งนั้นเลยด้วย แคลอรี่เนี่ย burn มากๆเลยนะคะในเซตนี้ ยังคงอยู่ที่การ burn แคลอรี่กันต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นการ target กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยค่ะเพื่อนๆกับท่า Mountain Climber ค่ะ ตีเข่าขึ้นมาสูงๆแบบนี้เลยค่ะ เอามือนะคะ แตะเอาไว้ที่ตัวพื้นเลยนะคะ กดเอาไว้ แล้วก็เราจะดันขานะคะ ดันเข่าขึ้นมานะคะ ถ้ามองด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าจะตีเข่าขึ้นมาไวๆนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ พยายามให้หลังของเราเนี่ยตรงนะเพื่อนๆ ตามองไปข้างหน้าไม่เงยขึ้นมานะคะ ยิ่งตีไวๆเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องก็ยิ่งทำงานมากขึ้นค่ะเพื่อนๆตีไวๆไปด้วยกันเลย แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามัน challenge เกินไปนะคะทำช้าๆก่อนได้นะ ขอตรงนี้อีกนิดเดียวนะคะเพื่อนๆท่าสุดท้ายแล้วค่ะ target กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อซิกแพคร่อง 11 ไปด้วยกันเลยค่ะ จะจบแล้วค่ะ ขออีกนิดเดียว โอเค เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับเซตนี้ค่ะเป็น Quick Cardio HIIT บวกกับการเล่น Weight Training ขาค่ะ